โบตั๋วเป๋นเมียฝรั่งตั๋วเยียะงานอะหยังเงินเดือนแมะสองแสน ตั๋วนี่มันตึงวอก เจ้า สวัสดีนะเจ้า โบเจ้า สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์เจ้า วันนี้นะเจ้าโบก็จะมาอู้เรื่องว่าโบเยียะงานอะหยังเนาะ โบนะทำงานโรงงานเจ้า น้องเป็นสาวโรงป๋า เอ้ย บ่ใจ้ น้องเป็นสาวโรงงานนะเจ้า โรงงานป๋าเจ้า โบน่ะก็เยียะงานตั้งแต่แปดโมงเจ๊าถึงสี่โมงแลงเจ้า เสาร์อาทิตย์หยุดเจ้า แต่ว่าเอ้า โบหยังมาได้เงินเดือนนักแต๊นักว่า แม้สองแสนปู้นแน่ก่อนหักภาษีละ เจ้า ก็เป๋นเพราะว่ามันก็มีโอนะเจ้า บางวันมันก็มีโอหกโมงเจ๊าเจ้า บางวันมันก็มีโอหกโมงแลงนะเจ้า โรงงานป๋าน่ะมีป๋าอะหยัง เขาเยียะป๋าอะหยัง เขาเยียะจาใด คนทำงานนักก่อ เจ้า โรงงานตี้โบทำนะเจ้า ก็จะเยียะป๋า มีหลักๆก็มีสามอย่างนะเจ้า มีป๋าอึบซี่ มีป๋าทศกู มีป๋าคาวีนะเจ้า คนงานเขานักก่อโบ คนงานเขาก็ประมาณร้อยป๋ายคนนะเจ้า แต่โบก็บ่ฮู้นะเจ้าว่าร้อยป๋ายคนน่ะมันร้อยป๋ายเต้าใดอี้เนาะ โบก็ โบบ่ฮู้อะ แล้วตั๋วตั๋วทำหน้าตี้อะหยัง อย่างโบ อย่างโบแม่นก่อเจ้า ต๋อนแต่ก่อนโบก็ตัดป๋าเจ้า ตัดป๋านี่ก็คือว่ามันก็ตัดกระดูกตรงก๋างออกแล้ว แล้วมันก็จะมีแค่จิ้นป๋านะเจ้ามา แล้วก็จะมีกระดูกติดมาเหียหน้อยนึ่งต๋ามมือต๊องอะหยังเงี้ยเจ้า เฮาก็ต้องทำความสะอาดนะเจ้า เดี๋ยวผ่ออย่างในฮูปนี้นะเจ้า มันก็จะประมาณเนี่ยเจ้า ในฮูปเนี่ยเจ้า แล้วอย่างกับป๋าชิ้นนี้แม่นก่อเจ้า มันไหลลงมาตกในเครื่องโบอะเจ้า โบก็จะต้องทำความสะอาดต๊องป๋า แล้วก็เอากระดูกมันออกนิดหน่อยอะหยังเงี้ยเจ้า มันก็จะมีหลายหน้าตี้เจ้า มีแพ็คโตยเจ้า มีใส่น้ำแข็งอี้เนาะ มีแบบเป๋นเศษป๋าเล็กๆน้อยๆอะหยังเงี้ยเจ้า เขาก็จะเก็บหมดเลยเจ้า อย่างกับเศษป๋าอี้เนาะ ต๊องป๋าหรือว่าอะหยังเงี้ยเจ้า ตี้เขาบ่เอา เขาก็จะเอาไปทำป๋าบดกา ทำแบบส่งขายเป๋นอาหารสัตว์หรือว่าอะหยังเงี้ยเจ้า อย่างหัวป๋าเงี้ยเนาะ เขาก็จะเอาหัวป๋าเนี่ยเจ้าไปตากแห้ง แล้วเขาก็จะส่งไปขายแหมกำ อย่างหนังป๋าเขาก็จะเอาไปทอดกา บ่อั้นเขาก็จะเอาไปตากแห้งหรือว่าอะหยังเงี้ยเจ้า คือเขาขายทุกส่วนของป๋าเจ้า บ่าเดี่ยวหน้าตี้หลักๆของโบตี้โบทำก็คือ ตัดป๋าพ่อง แพ็คป๋าพ่อง ใส่น้ำแข็งพ่อง คือหัวหน้าใจ๊ไปตางใดก็ต้องไปอะเจ้า เขาหื้อไปเยียะซ้ายก็ไป เขาหื้อไปเยียะขวาก็ไปอะเจ้า เป๋น คือทำต๋าม บ่ถามบ่เถียงนะเจ้า โบ แล้วไปเยียะงานเนี่ย ตั๋วมันบ่เหม็นกลิ่นป๋ากา มันก็มีกลิ่นป๋านะเจ้า แต่ว่าอย่างโบนี่โบก็ชินไปแล้วเนาะ โบก็จะมาว่าหื้อฟังนะเจ้า เริ่มตั้งแต่ต๋อนเมื่อเจ๊าเลยนะเจ้า หลังจากตี้โบย่ำเข้าไปในโรงงานอี้เนาะ มันก็จะมีเสื้อผ้าหื้อเปลี่ยนเจ้า มันก็จะเป๋นชุดสีขาวอี้เนาะ ก็คือว่านะ เวลาใผถามโบทำงานอะหยัง โบก็เลยบอกว่า โบนะเป๋นหมอป๋านะเจ้า ก็คือว่าผ่าตัดป๋าอย่างเงี้ยนะ โบเข้าเยียะงานตั้งแต่แปดโมงเจ้า พอเก้าโมงซาวห้าโบก็มีเวลาพักซาวนาทีเจ้า เวลาพักเปิ้นก็มีอาหารหื้ออี้เนาะ มีแซนด์วิช มีผลไม้ มีอะหยังจะเอี้ยเจ้า หื้อเฮากิ๋นเนี่ยเนาะ มันหื้อกิ๋นฟรีนะเจ้า มีนม มีกาแฟอย่างเงี้ยนะเจ้า แล้วก็พอหลังจากนั้นลงมาเยียะงานแหม พอเยียะงานแล้วก็ พอเตี้ยงห้านาที เฮาก็จะได้พักแหมสามสิบนาทีเจ้า จากนั้นก็ลงมาเยียะงานต่ออี้นะ พอเยียะงานเสร็จแล้วบ่ายสองซาว โบก็ได้เวลาพักแหมสิบห้านาทีเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นก็เยียะยาวไปเลยจนถึงสี่โมงแลง พอถึงสี่โมงก็เลิกงานพอดีเจ้า อันนี้ก็เป๋นงานตี้โบทำเนาะ อยู่ตี้ประเทศไอซ์แลนด์นะเจ้า มันก็มีเป๋นบางวันนะเจ้า วันไหนตี้ว่าป๋ามีน้อยอะเนาะ เฮา วันไหนตี้ป๋ามีน้อยก็จะได้กลับบ้านเร็วเจ้า ก็เฮาก็ยังได้เงินเหมือนเดิมอะเจ้า ได้เงินเต้าตี้เฮาทำแปดโมงถึงสี่โมงเนี่ยนะเจ้า พอเลิกงานแล้วโบก็จะอาบน้ำตี้ทำงานเจ้า อาบ เนี่ยงโบถึงอาบน้ำตี้ทำงาน โบประหยัดน้ำตี้บ้านเจ้า บ่ใจ้เจ้า ก็คืออาบอาบน้ำตี้ทำงานเป๋นเพราะว่าโบน่ะเยียะงานมา แล้วทีนี้มันก็ถึงแม้ว่าบางทีบ่ได้ไปตัดป่งตัดป๋าอย่างเงี้ยเจ้า แต่ว่าลงไปตังลุ่มมันน่ะ กลิ่นป๋ามันตึงจะเข้ามาในผมในตั๋วเฮาเนี่ยเนาะ โบก็จะอาบน้ำทุกวันเจ้า บ่มีวันไหนตี้โบบ่ได้อาบน้ำ มีบางวันตี้โบบ่ได้อาบน้ำก็คือวันไหนลืมเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน อี้ก็บ่ได้อาบน้ำเลยเจ้า แต่ส่วนมากแล้วจะบ่ลืมนะเจ้า และตี้อู้มาทั้งหมดเนี่ยนะเจ้า ก็เป๋นงานตี้โบทำตี้ประเทศไอซ์แลนด์นะเจ้า ถ้าจะใดวันนี้โบไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเจอกั๋นใหม่วันหน้า